เคยสงสัยไหมว่าทำไมธูปเก้าดอกถึงถูกเชื่อว่าดูดโชคด้านการเงิน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจุดธูปจำนวนนี้ มาหาคำตอบกันดีกว่า ในประเทศไทย ธูปเก้าดอกถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา และศูนย์รวมจิตวิญญาณ เชื่อกันว่ามีอำนาจดึงดูดโชคลาภในหลากหลายด้าน แต่ที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงกับความรุ่งเรืองในด้านการเงิน ธูปเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารที่เชื่อมโยงผู้คนกับเทพเจ้า ศาสตร์ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องคือ จิตวิทยาเชิงบวก การปฏิบัติเช่นนี้สามารถเสริมสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการเผชิญปัญหา พร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า การนำข้อมูลที่ไม่ประสานกันมาเชื่อมโยง เช่น การจุดธูปเก้าดอกและความมั่งคั่ง ช่วยให้สมองสร้างปฏิกิริยาตอบรับอย่างกระตือรือร้น เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนจำนวนมาก มีความเชื่อมั่นมากขึ้น เมื่อมีพิธีกรรมเช่นนี้เข้ามาช่วยเสริม จะดีไหมหากลองดูสักครั้ง ขอเพียงทำใจให้สบายและเชื่อในพลังที่ซ่อนอยู่ อย่าลืมกดติดตามมูทุกวันช่องนี้ไว้ได้เลย มีอัปเดตคลิปทุกวัน